Hey there and welcome to Hey there and
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักงานลูกเสือคริสเตียนจากจังหวัดเชียงใหม่ หัวข้อวันนี้เราจะพูดคุยหัวข้อที่จะเน้นไปที่กลุ่มผู้นำนะครับ แต่ถ้าหากคุณไม่ใช่ผู้นำก็ไม่เป็นไร สามารถรับชมได้เช่นกัน ในหัวข้อนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องวิสัยทัศน์หรือนิมิตกันนะครับ เราจะสามารถสร้างวิสัยทัศน์ที่สามารถเป็นแรงจูงใจในการทำงานได้อย่างไร และวิสัยทัศน์สำคัญอย่างไร
So
เรามาดูหัวข้อนี้กันหลังจาก intro นะครับ
Like
วิสัยทัศน์ก็เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่อยู่ในกองไฟที่พร้อมจะระเบิดอยู่ตลอดเวลา ตัวอย่างเช่น คุณเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และคุณนำเด็กๆในการนำ Outpost ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้ Outpost ของคุณเติบโตและเกิดผลได้ดี และนี่ก็คือเป้าหมายของผม ที่ผมต้องการที่จะแบ่งปันให้กับคุณทุกคน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากรับชมวิดีโอนี้แล้ว คุณจะนำไปใช้อย่างจริงจัง และช่วยให้คุณสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนว่าอะไรคือวิสัยทัศน์ที่มีต่อเด็กๆต่อกลุ่ม Outpost ของคุณ
Into the outpost. So let's have a view into some areas. Um, in
ถ้าหากคุณเป็นผู้นำแต่คุณไม่มีวิสัยทัศน์ คุณจะสามารถกระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้อย่างไร คุณอาจจะทำได้แค่ว่าบอกพวกเขาถึงขั้นตอนต่อไปเท่านั้น แต่เขาจะไม่สามารถมองเห็นได้ถึงอนาคตได้อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น เราจะสมมุติแค่ในกลุ่มเด็ก Outpost ของคุณหนึ่งกลุ่มนะครับ ลองจินตนาการดูว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไรในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เด็ก ห้า คนเป็นผู้นำของคริสตจักรที่มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งพัน คน เด็กอีก สี่ คนกำลังทำพันธกิจที่ยอดเยี่ยม เด็กผู้หญิงอีกหนึ่งคนเป็นผู้นำทางการเมืองที่โด่งดังและเป็นที่ชื่นชอบของกลุ่มคริสเตียน เพราะเธอได้นำคุณค่าของคริสเตียนเข้าสู่การเมือง เด็กคนหนึ่งโตไปเป็นหมอที่เก่งระดับประเทศ และสามารถคิดค้นตัวยาใหม่ให้กับวงการแพทย์ได้ คุณเห็นว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ผมได้ยกตัวอย่างในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ผมไม่ได้พูดถึงว่าเราจะทำค่ายในปีหน้า เราจะมีวันทำกิจกรรมวันไหนบ้าง แต่ผมได้ยกตัวอย่างให้คุณไปถึงอนาคตอีกหลายปีข้างหน้า และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์
Is One of I just took you into the next twenty years. And I was not talking about like, oh yeah, we are having a great camp next year, or we are having this there, or we are having this nice action day, but much more, I was looking into the future. And this is what a vision is. When the Jewish people, they, they were in
เช่นเดียวกันกับในสมัยก่อนที่ชาวยิวขณะที่อยู่ในอียิปต์ เขามีวิสัยทัศน์ที่ว่าเขาอยากถูกปลดปล่อยจากการเป็นทาสและเดินทางไปยังดินแดนแห่งพันธสัญญา ที่อุดมไปด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง นี่คือวิสัยทัศน์ที่พวกเขามีในเวลานั้น
Our life will be so amazing. This is something.
วิสัยทัศน์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สองสัปดาห์หน้าเท่านั้น แต่ว่าเป็นสำหรับอนาคต เหมือนที่ผมได้ยกตัวอย่างถึง ยี่สิบ ปีข้างหน้า แต่ก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เรามีวิสัยทัศน์สำหรับงานลูกเสือในอีก ห้า ปีข้างหน้า ว่าเราจะนำกลุ่มลูกเสือของเราไปที่จุดไหน และเราสามารถเพิ่มระดับได้อีกว่า เป้าหมายของเราเราจะอยู่ในจุดไหนในอีก สิบ ปีข้างหน้า และสิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องมีการทูลถามจากพระเจ้าด้วยเช่นกัน ว่าอะไรคือวิสัยทัศน์ที่พระเจ้ามอบให้กับเราในการนำกลุ่มเอาท์โพสต์ของเรา ของคริสตจักรของเรา เพื่อที่เราจะได้กระตุ้นและนำผู้นำของเราให้มีไฟที่พร้อมที่จะรับใช้ต่อไป
Once you have tried to put it into, put it into
เมื่อคุณได้รับวิสัยทัศน์ ให้เราลองพยายามที่จะให้ออกมาให้ทุกคนเห็นเป็นภาพรวม ผมขอยกตัวอย่างในขณะที่ผมอยู่ที่ประเทศเยอรมนี จริงๆแล้วในขณะนั้นเราได้รับวิสัยทัศน์หนึ่งจากคนหนึ่งในทีม และหลังจากนั้นเราได้พูดคุยกันกับคนในทีมเกี่ยวกับวิสัยทัศน์นั้น มีคนหนึ่งได้พูดว่าจะดีมากเลยถ้าเราสามารถปั่นจักรยานไปที่เอาท์โพสต์จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ด้วยกัน ซึ่งระยะทางจากเอาท์โพสต์หนึ่งไปอีกเอาท์โพสต์หนึ่งก็ไม่ได้ไกลมาก ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีโดยการปั่นจักรยาน และเราไม่จำเป็นต้องใช้รถยนต์อีกด้วย หลังจากที่ผมได้ยินผมก็ชอบในความคิดนี้มาก และผมจึงตัดสินใจว่าเรามาทำแบบนี้กันดีกว่าใน Outpost ของเรา โดยเราได้เริ่มต้นให้ Outpost ที่เราทำงานร่วมด้วย เริ่มต้นใช้วิธีการนี้ และหนุนใจให้เด็กๆได้ปั่นจักรยานของเราจาก Outpost จาก Outpost หนึ่งไปอีก Outpost หนึ่งซึ่ง
Every child, every child.
อยู่ไม่ไกล ผมได้เรียกว่าวิสัยทัศน์ของจักรยาน และจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เด็กๆสามารถเข้าร่วม Outpost ที่อยู่ใกล้ได้ด้วยตนเองโดยการปั่นจักรยาน และสิ่งที่ผมทำอีกหนึ่งอย่างก็คือผมได้พ่นสีจักรยาน รวมถึงติดธงสัญลักษณ์ลูกเสือคริสเตียนไว้ที่จักรยาน และเราก็ได้เก็บจักรยานนี้ไว้ในห้องสำหรับทำกิจกรรมลูกเสือ และผมก็ได้พยายามแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้กับทุกๆคน และทุกคนก็สามารถเห็นภาพของวิสัยทัศน์นี้ รวมถึงวิธีการที่ผมใช้จากตัวอย่างของจักรยานที่ผมได้ทำไว้ขึ้นนั่นเอง
Can see, can see where
และอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือผมต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงาน ให้เขามีหน้าที่รับผิดชอบเพื่อให้เขาเรียนรู้หน้าที่ของตนเอง มีครอบครัวหนึ่งผมได้ถามพวกเขาว่า ลองจินตนาการดูว่าให้เด็กในกลุ่ม Ranger Kids มีประมาณ สี่ถึงห้า คนไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้ๆเพื่อทำ Outpost ที่นั่น ซึ่งหมู่บ้านที่นั่นยังไม่มี Outpost ที่ไม่มีกิจกรรมลูกเสือคริสเตียนเลย ปฏิกิริยาแรกที่พวกเขาแสดงออกก็คือ เขาไม่ชอบเลย พวกเขาต้องออกจากกลุ่มที่กำลังไปได้ดี และต้องไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด พวกเขาจึงบอกผมว่า พวกเขาขอเวลาไปอธิษฐานถามพระเจ้าก่อนว่า พวกเราควรที่จะไปดีหรือไม่ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้บอกกับพวกเขาว่าไปเถิด หลังจากนั้นพวกเขาก็ยังไปยังหมู่บ้านใหม่ และทำกิจกรรม Outpost ที่นั่น และตอนนี้ Outpost ที่นั่นกำลังดำเนินไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
So that we come closer to people more and more.
จากที่ผมเล่ามาจะเห็นได้ว่าผมได้ให้พวกเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ผม ที่พวกเขาจะสามารถเริ่ม Outpost ที่ใหม่ได้ พวกเขาจะสามารถเชื่อมต่อและใกล้ชิดกับคนอื่นๆได้มากขึ้น ในทางเดียวกัน คุณทุกคนในที่นี้ควรทำด้วยเช่นกัน คุณต้องอธิบายให้กับกลุ่มผู้นำของคุณทุกๆคนว่าอะไรคือส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ของคุณ และเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างไร และอะไรจะเกิดขึ้นหากไม่ทำตามแผนงานที่วางไว้ สิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้วิสัยทัศน์ของคุณที่มีไม่สามารถสำเร็จได้
Because if you have a great, if you
และแน่นอนว่าคุณควรที่จะมีการวางโครงสร้างของวิสัยทัศน์ของคุณ และแยกเป็นส่วนย่อยอย่างเป็นลำดับ เพราะว่าถ้าคุณมีวิสัยทัศน์และแผนงานที่ใหญ่มาก มันไม่สามารถสำเร็จได้เพียงวันเดียว แต่ว่ามันจะต้องมีลำดับขั้นตอนระหว่างนั้น เพื่อที่จะช่วยให้วิสัยทัศน์สำเร็จ ซึ่งอาจจะต้องแบ่งเป็นขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งแต่ละขั้นตอนอาจจะใช้ระยะเวลาแตกต่างกันจนกว่าจะสำเร็จ เช่นขั้นที่หนึ่งอาจจะใช้เวลา สอง ปี ขั้นที่สองอาจจะใช้เวลา สามถึงสี่ ปี คุณอาจจะต้องมีกรอบระยะเวลาอีกด้วย เช่นเราจะไปถึงจุดนี้ในระยะเวลา สอง ปี สาม ปี ห้า ปี ซึ่งสิ่งนี้จะดีสำหรับทุกๆคน เพราะไม่เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่บอกว่าวันหนึ่งเราจะสร้าง Outpost ในพื้นที่ตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องคิดอย่างละเอียดและชัดเจนถึงกรอบระยะเวลาในการทำงานว่าจากนั้นถึงนี้ถึงวันนี้เราอยากจะทำวิสัยทัศน์ที่เรามีให้สำเร็จถึงจุดไหน
Forward, bring it.
ดังนั้นสำคัญมากก็คือให้เขียนวิสัยทัศน์ที่คุณมีออกมา เขียนขั้นตอนการดำเนินงานต่างๆให้ชัดเจน และเมื่อคุณเขียนมันออกมา การที่จะเขียนออกมาจะช่วยให้คุณเห็นภาพได้ง่ายขึ้นด้วยว่า ตอนนี้คุณกำลังดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนบ้างแล้ว คุณสามารถฉลองกับเพื่อนๆทุกคนในทีม ในทุกๆความสำเร็จที่คุณทำสำเร็จได้ด้วยกัน เช่น คุณสำเร็จขั้นที่สองแล้ว หรือขั้นที่สาม ขั้นที่สี่แล้วเป็นต้น แม้ว่าเรายังจะไม่สามารถไปถึงเป้าหมายสุดท้ายได้ แต่ว่าเราสามารถฉลองได้ทุกๆขั้นตอนของความสำเร็จได้ และจะช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้กับคนในทีม และทำให้เรารู้สึกว่าเราใกล้ถึงเป้าหมายได้อีกด้วย
Because are always something like, wow, yeah, again, we are a little bit closer where our big goal, where our vision is going to. And now I just want
และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดก็คือ ผมรู้ดีว่าผู้นำในหลายๆคนอาจจะเป็นผู้นำคริสตจักร ซึ่งสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะต้องแบ่งปันวิสัยทัศน์กับศิษยาภิบาลของคริสตจักรให้รับทราบด้วย ในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่พระเจ้าได้ตรัสกับคุณ ก่อนที่จะแบ่งปันให้กับผู้นำคนอื่นๆภายในคริสตจักร เพื่อให้ศิษยาภิบาลรับทราบ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ และให้ใช้เวลาอธิษฐานร่วมกันกับศิษยาภิบาลของคุณ เพื่อให้วิสัยทัศน์ที่คุณมี ไม่ใช่เพื่อแต่ตัวคุณเองเท่านั้น แต่ให้ทั้งคริสตจักรเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าถ้าหากคุณเริ่มที่จะทำตามวิสัยทัศน์ที่คุณมีแต่เพียงลำพังโดยกำลังของคุณแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะมีไฟที่เต็มล้นและทำได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าหากศิษยาภิบาลและผู้นำของคุณ ตามในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไม่ทัน ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ก็อาจจะไม่เกิดผลก็ได้
Ray.
ดังนั้นเมื่อคุณมีวิสัยทัศน์ใหม่ๆ อย่าลืมที่จะแบ่งปันให้กับศิษยาภิบาลและผู้นำคนอื่นๆของคุณในคริสตจักรให้ร่วมรับทราบด้วย และคุณอาจจะแบ่งปันให้กับสมาชิกของคริสตจักรได้ด้วยเช่นกัน เพื่อที่ทุกคนจะช่วยกันทำให้วิสัยทัศน์ที่คุณมีประสบความสำเร็จได้
Then also as a whole church vision to the front, and the pastor also, they can support you to carry this vision. Okay, I'm in the end of this video. I really hope you like that. Like that.
สุดท้ายนี้ผมหวังว่าคุณจะชอบวิดีโอนี้ และหากคุณยังไม่ได้ดูวิดีโอในหัวข้ออื่นๆ คุณสามารถสร้างรับวิสัยทัศน์ได้อย่างไร วิธีการทำงานร่วมกันกับทีมของคุณได้อย่างไร ผมแนะนำให้คุณกลับไปดูหัวข้อเหล่านั้น
When you think about a vision,
เพื่อคุณและทุกคนในทีมจะได้มีความเข้าใจที่ตรงกัน แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Thank you for watching this video. We hope it helps you to build up a strong outpost. If you find our content valuable, please like and subscribe to our channel. Another way to support our work with Royal Rangers in Thailand and internationally is by donating. You'll find the link in the description down below. We appreciate your support and looking forward to seeing you in our future videos.